พี่ไพศาลคิดยังไงครับ
พี่ไพศาลบอกงง
ก็คงจะสอบแล้วดูแล้วมันก็น่าจะมีมูลนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
เขาไปหยิบของมาดูแล้วคำนวณมูลค่ากับงบที่ต้องใช้ใช่ไหม
เออ
มันก็มีคำถามมีส่วนต่าง
ครับ
อันนี้ก็ ดูแล้วมันก็มีมูล เพียงแต่ว่าสอบแล้วเนี่ยมันจะเอาตัวรอดกันได้แค่ไหนอย่างไรเท่านั้นแหละ
อืม ครับ
นะฮะสำหรับเคสนี้นะ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าถ้าให้มองแบบบูลิมอันนี้เมื่อมองแบบ
อืม
ตรงไปตรงมานะแบบคนตามเรื่อง
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยนะแล้วปปช.เรื่องเขาสอบ
อ่าฮะ
แต่ให้มองอย่างบูลิม มองในแบบวงการบูลิมนะฮะ
อืม
แหมอบจ.นี่ผมว่าเขามีเมตตาธรรมนะ เพ
<laughs>
อ่า
ราะว่าผมคำนวณดูแล้วเนี่ย17 ล้านชักไว้แค่3ล้านเนี่ยมัน10กว่า%นะ
ครับ อ่าฮะ
ปกติงานอย่างเงี้ยเขา50-50นะ
อ่า
อืมครับ
ครับ
งานอย่างเงี้ยเขาวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
ครับนี่ฐาน
อันนี้รู้สึกจะ
อ่า
ปราณี นี่ฐานปราณี
แค่ 10กว่า%
ครับ
แสดงว่าผมว่าแกมีอาการเหนียมเหนียมอะไรกันอยู่อ่ะ
อ่าฮะ อ๋อมือใหม่อาจจะมือใหม่
อ่า
อะไรเงี้ยวงการเขาคงจะมีอาการ
อ่าฮะ
ดูแล้วเนี่ยยังไม่โหดพอ
ครับ อืม
ยัง
อ่า
ถ้าพูดวิจารณ์แบบบูลิมนะบอกยังไม่โหดพอถ้าโหดพอเนี่ย
ยังไม่มืออาชีพใช่ไหมครับพี่ไพศาล
ครับ
อย่างที่ว่านะ
เออ
วัดครึ่งหนึ่งคือที
อ่าฮะ
คือน่าเห็นใจพี่น้องชาวลำพูนอ่ะ
แรกผม ฟังตัวเลข เนี่ยผมนึกว่าแงะออกมานับแล้วมันจะสัก200กว่าบาทเนี่ยนะอันนี้โอ้เข้าทางผมเลยเฮ้ยเนี่ยมันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ
โอ้นี่ไป 400กว่าบาทโอ้แสดงว่าโอเค
<laughs> เออ อันนี้แบบอันนี้ก็เหมือนกับคนที่คิดเนี่ยก็คิดแบบปราณีปราณีอ่ะ
ครับ
แต่เพราะดูแล้วมันก็ต้อง
เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าของที่แจกนะฮะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่แม่เฒ่าแม่แก่นะฮะแม่อุ้ยแม่เรื่องแม่อุ้ยใช่ไหม
ฮะ ครับ
แม่อุ้ยพ่ออุ้ยนะ
แม่อุ้ยใช่ใช่ใช่
พออุ้ยแม่พอ
แกคงเอาไปวางไว้บน
อุ้ยแม่อุ้ยอ่ะ
ทางเหนือ
หิ้งนะ
อ่า
คงมีโอกาสใช้น้อยมาก
ก็มีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์
คือ ก็
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยอายุ70ขึ้นเนี่ย ก็บอกว่าอุ้ยเอามาให้ทำไมของก็มีอยู่แล้วยาสระผมก็มีอยู่แล้วไอ้นู่นก็มีอยู่แล้วถ้วยน้ำกะละมัง
อ่า อ่า ครับ
มีอยู่แล้ว
อ่า
ไอ้ที่อยากได้อะไม่เอามาให้ก็คือข้าวปลาอาหารเนี่ยอยากได้แต่ว่าไหนๆเอามาให้แล้วก็รับไว้
อืม
<laughs>
ครับ
ผมเนี่ยนั่งคิดง่ายๆนะ
นี่คือชาวบ้าน ครับ
นาทีนี้นะถ้าแจกแล้วได้ใจนะแล้วก็ได้ตรงเป้าที่สุดนะ
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
17 ล้านหารนะฮะ
เออ
ให้ท่านสัก200 300เนี่ยเอาไว้ซื้ออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
อ่า
เบ็ดเตล็ด
ครับ
เงินสดแจก
อันนี้ผมว่าโอเค
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
เลยตรงเป้าเลยเพราะว่าท่านอยู่เนี่ยพอจะดูแลตัวเองได้อะ
เออ ครับ
แต่ว่าเนี่ย
อืม
อ่า
อะไรที่มันพอจะไปซื้อหนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยนะ
ใช่
ผมว่าจะตรงเป้ามากกว่า
อ๋อเป็นเงินใช้พกเพิ่มเติมให้ท่านนะคน
ครับ
แต่ว่าอย่างว่ามันหารแล้วมันหารแล้วลงตัวไง
หนึ่ง 200 300 ครับไม่มีเงินถอน
ใจ มัน
ไม่มีเงินถอน
ทอนลำบาก จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะครับ
ครับ
เออ
ฮะ
ครับ
คือน่าเห็นใจพี่น้องชาวลำพูนนะพี่ไพศาลและคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมก็คือหนึ่งได้ของไปก็มันเป็นของที่บ้านมีอยู่แล้ว
อ่า ครับ
นั่นคือประเด็นที่หนึ่งสองมันกินไม่ได้
อืม ครับใช่
นะฮะสามก็คือว่า
ท้องหิว
มันเป็นสินค้ามันเป็นของที่มันคุณภาพต่ำอ่ะ
อืม ครับ
เพราะ ผมก็ไม่
อืม
ได้จับได้ดูนะแต่ดูจากที่เห็นในภาพแล้วไปร้าน 20ด้วย
อืม ครับอืม
แล้วมาแพ็คอะถ้าพูดกันจริงๆนะอย่างที่บอกอะมันประมาณ200กว่าหรืออาจจะ100 กว่าไปไม่ถึง 200ด้วยแต่ก็อย่างที่บอกก็คิดกันแบบปานีปาศัยแล้วภาษาบูลิมแบบพี่ไพศาลบอกว่าก็ยัง 300 กว่า
เออ ครับ เออ ครับ <laughs> ครับอ่า
นะ
เอออันนี้ก็ถือว่าให้เป็นการบ้านของปปชและสตงไปตรวจสอบก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้เป็นการบ้านของอบจ.แต่ละจังหวัดด้วย
แต่ทีนี้ เออ
ว่าถ้าจะทำอย่าทำแบบนี้ให้ใช้วิธีคิดของพี่ไพศาลจะได้คุณงามความดีได้รับเสียงปรบมือกึกก้องจากบูลิมก็คือแจกเงินสดเลย
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
แจกเงินสดไปเลย
ทำได้ด้วยเออ
ทำได้